สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธิพงษ์ วิไลครับ ชั้นม.2/6 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องน้ำเกลือสบู่ล้างหน้าครับ 1วัตถุประสงค์ในการทำมาใช้ล้างหน้าให้สะอาดขึ้น ให้สะอาดดีขึ้น 2ช่วยให้ลดหน้ามันนานขึ้น 2วัสดุอุปกรณ์คือ 1สบู่ล้างหน้ายี่ห้อใดก็ได้ 2น้ำเกลือล้างแผลภายนอกยี่ห้อใดก็ได้ 3ขวดบีบน้ำยาอะไรก็ได้ 3ขั้นตอนการทำ นำสบู่ล้างหน้ามาทำการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาใส่ขวด ในขวดบีบที่เตรียมไว้ นำน้ำเกลือใส่ลงไปในขวด แล้วทิ้งไว้ 1-2 วัน หรือรอจนกว่าน้ำเกลือจะละลาย เป็นน้ำเดียวกับน้ำเกลือ สบู่จนสบู่ละลายเป็นน้ำเดียวกับเกลือ 3ขั้นตอนที่ 4ผลการดำเนินงานจากการทดลองทำน้ำเกลือสบู่ล้างหน้าแล้วได้ผลในการใช้งานทำให้สิวไม่ค่อยมี หน้าสะอาดขึ้น คุมมันดีขึ้น ถือว่าได้ประสิทธิภาพ สรุปผลการดำเนินงาน น้ำเกลือสามารถล้างสิ่งที่สกปรกได้ และสามารถนำประโยชน์มาจากน้ำเกลือ เพื่อมาใช้ในการทำหรือผสมกับสบู่ได้ และสรรพคุณที่ทำสองอย่างนี้มารวมกันทำให้สามารถลดสิวคุมมัน หรือล้างหน้าให้สะอาดได้ 6ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1คนที่มาศึกษาจะสามารถนำส่วนตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2คือสามารถนำไปใช้รายได้ได้ทำสร้างรายได้ได้